สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฮักแพง
สวัสดีค่ะ
วรัญญาภรณ์
สวัสดีค่ะ คุณเหียน คุณเหียน
อืม อืมคุณเฮียน คุณแม่สาวประเภทแปด
ฮะ
สาวประเภทแปดไม่แม่นสาวประเภทสองเลย ร้อนมากใช่ไหมวันนี้นะ
ร้อนค่ะ
อืม
ร้อนมากกำลังจะโพสต์มาอะไร
สวัสดีค่ะกำลังทานข้าวกับพี่วัดศิวดล
สวัสดีครับ
แล้วก็ น้องอา น้องมานะ เพชรบ้านเพเอ้ยน้องมานะลำเพลินโชว์ค่ะ พี่โกวิทแล้วก็พ่อนันนะครับแซ่บบอแซ่บบอเธอ
มันจะกินหน่อยๆแซ่บอาหารคนนี้เบิดกล้อง
นัวมากเลยครับปูดอง เอกเอามาฝากครับ
นี่เป็นเหตุถุงหนึ่งเดี๋ยวตำหนิกินเบิ้ง
นี่แหละเป็นอาหารหลักของหมอลำของเราก็คือ
หมดนี่เลย
ตำบักหุ่ง
จำ
กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
จำจำไข่มันจีเลยจำไข่
เรา
ปูดอง
กำลังโพสต์อันนี้โพสต์มาลัยโพสต์มาลัย
กดขอบคุณมาลัยนะคะ
ไปขี่อยู่หลังหานคือสิครับเนาะครับ
กินข้าวมายัง
หนูเหรอคะหนูกินมาแล้วค่ะ
ค่ะ
หนูไปกินข้าวที่โกสุม
ใส่เกียร์หน่อยๆแบบนี้เนาะ
ฮะ
หนูไปกินข้าวที่โกสุมมา
ไปนี่ผมมาใช่ไหม
นี่มีมันสิบ่มั่นคือ
ไปสระผมมาเหรอ
สระผมมาแล้ว
หนามัน อ๋อปูเรียง
อย่างฉาก เออ จอมันมันเป็นขุ่นๆเนาะ
ก็เลย
จอมันไม่ใช่สีดำมันก็เลยแบบจอมันไม่สว่าง
คิดหรอกจามเบิดเลย
นะครับเวทีก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันติดตั้งเบิดเลยบ่ได้นะครับเนื่องจากโดมเรามีจำกัดเวทีก็สิได้ย่อส่วนเข้ามาอีก
แซ่บ
อะญะ อะญะสมชื่อ
แต่ว่าพี่ๆแดนทักมาสมัครกับหนูเยอะมาก
อืม นี่ มีแดนจะเข้ามาอยู่ ทักมาหาพี่เมื่อเช้าเลย มีคนมาสมัครกับหนูไหม
มี
บอกให้มาเลยนะครับ
ผู้ชาย
อืม เอามาเลย เดี๋ยวเจ้ดูแลเอง
มาประทันโมกับ ถือตวง
อืม ถือถุงก่อนว่าเป็นหยัง
อืมปาตาล่าตาเหล่
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามีทีมงานแกะให้
อ่ะ
เหมา
อืม
อันนี้ก็คือนัดมาตั้งแต่กี่โมงอะ
ยังบ่พอ
นัดเด็กน้อยมานั่งท่า
ทับเปให้พ่ได้เอาไปซื้อมา
ท่าลงท่า
โอ เอ็ม จี
เดี๋ยวจะโปง
นี่นะครับ
เมาสามพันสามพันนะเธอเมาสามพันสามไอ้
อืม
โพสต์นะคะ โพสต์เอาเอง
ข้าวตูน
หือ
เลย
ไวบ่
คือ
อืม
คือ
แปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองมาลาซี่เรา
โอเค
ปาดป้องปัญญาเว้าจาบ่ลองไผ วันนี้ก็รอน้องๆแกะโชว์นะครับผมก็
พ่อจะถือว่า
S I
พี่ๆหมอลำก็รอ รอซ้อมลำ
สีมาเจ็ดคนบ่ หรือเขาจะมาเท่าไหร่ในสามพันสาม
ยังไง
ชัดเจน
คือ มาประจำใช่ไหม
แม่กี่บาท
วันละเหมา
เมา วันละ
อืม
พ่อยังไง
ต้อม สามห้า คุยให้มาให้ได้ในเด้อ มาเลยครับ
มาโรดมาโรด วันนี้ก็จะมี รันสคริปต์อีกด้วยครับตอนแรง ออนจริง เอาอะไรโกวิท
อืม ลืมบอกพ่อแหลมมากวยมาฝากหมู่บ้าน
อืม
ขอบคุณครับ
อุ้ยทำไมต้องจับแบบแบบ
ไม่ค่อยดึงถนัดเนาะ
อื ม กล้วยของพ่อแหลมนะครับ
โทรเลย ให้เพิ่นมาเลย
โพสละเตีย วันนี้ถ่ายกี่คลิปแล้วคะ แจกแก้วน้ำหมดยัง
ยังไม่หมดค่ะ
เหลืออีกเล่นกิจกรรมอีกกี่วัน
ทุกวันค่ะ ไม่มีเวลาอันนี้มันไม่นาน
ให้ฉันเล่นน้ำแน่
มันไม่นาน
หืม
ถ้าเหลือก็เดี๋ยวจะทำมาขายเร็วๆนี้เพราะมีแต่คนอยากได้
ก็ ทำมาขาย
เราไม่มีเวลาไงพี่
อืมอาจจะต้นทุนย่อมเยา เอ้ยอาจจะราคาย่อมเยานะคะ
ฮะ
ถ้าทำเอ้ยถ้าทำได้หรือว่าต้นทุนไม่แพงเออ
มันแพงกว่าเสื้ออีกนะแพงกว่าเสื้ออีก เออมายกก่อนเลย
เปิดพัดลมให้ เดี๋ยวเก็บค่าพัดลมบ่
พี่มานะพาไปซื้ออันนั้นหน่อย
เก็บจักบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราว่าง เราไปอันนั้นน่ะ อยากได้อันนั้นน่ะพัดลมน่ะ น่าจะซื้อด้วยวันนั้นน่ะ
คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังสิค่อยเว้าเด้อครับเพราะว่ามันอัน มันกำลังอันเมื่อยอยู่ตอนนี้ ตอนนี้หนูกำลังเมื่อย แต่ก็จะถ่ายชีวิตนี่การใช้ชีวิตของ ลูกสาวให้มึงกับพี่ๆนี่อ่าน้องติ้วหลน น้องติ้วหลนกับน้องน้องแคว
พี่นุ๊ก
ครับ
มานี่เดี๋ยวหนูถ่ายให้
ไม่ถ่ายเลยจะแกล้งฉัน
มา เบิ้ง
บอ
สิแกล้งหมู่
มานี่หนูถ่ายให้ไหมหนูหนูจะแบบรีวิวนั่นน่ะนี่ให้
รีวิวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะครับผมอ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับเพื่อเป็นกำลัง กำลังใจให้น้องนุกเกอร์กับพี่ๆทีมงานด้วยนะครับบ๊ายบายไหนขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสามแชะเฮ้ว